แต่ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคม 2557 นะคะ ตอนนี้1โมงเอ้ยไม่ใช่1โมงบ่ายโมงบ่ายโมงนะคะ ป้าโอ้ทชวนมิสเตอร์ ไปหม่ำร้านอาหารญี่ปุ่น ตอนที่เราเคยไปก็ หลายเดือนมาแล้วเนอะตั้งแต่น้องโตยังไม่กลับไทยนะคะ ตอนนี้อยากกินอีกก็ คิดถึงคนที่เคยไปกินด้วยกันเนอะตอนนี้ก็ไม่มีใครแล้วก็มีเราสองคนนะคะ โบจำได้ว่าชื่อร้านโตเกียวอ่ะแต่มิสเตอร์บอกว่าชื่อร้านเกียวโตอ่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ ไปดูกันว่าตกลงมันชื่อว่าร้านอะไรนะก็จากบ้านไม่ไกลหรอกก็ประมาณ 10-15 นาทีนะคะวันนี้อากาศดีแดดร้อนมากเลยอ่ะ นะคะ แต่ก็ดีก็มีพายุนะ เพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นพายุเข้านะคะก็ขอให้ ปลอดภัยแต่ว่าเห็นภาพใน Facebook แล้วว่า ทุกอย่างสงบ ราบรื่นด้วยดีนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารนะ
นะคะ ชื่อร้านเกียวโตจริงๆด้วยอ่ะก็จำผิดอ่ะ เมนูสวยงาม โอเคค่ะ
คือเกียวโตซุปนะคะ ก็คือ ซุปไข่นะคะกับ เขาเรียกอะไรอะซีวีดสาหร่ายนะคะเดี๋ยวโปจะชิมนะน่าจะอร่อยแหละมาแล้วนะคะอันนี้เป็น ของโปสั่ง lunch box นะคะก็คือเป็นชุดอาหารกลางวันมันจะมี1 2 3 4นะ ก็สั่งมาเพราะว่ามันมีอันอื่นมันมีเป็นแบบปลาดิบแบบไม่ชอบแล้วของมิสเตอร์เป็น เบนโตะ ก็ไม่รู้มีอะไรมั่ง เอาล่ะ กินแล้วนะเราก็เดินทางกลับบ้านนะคะอิ่มหนำกันเต็มที่เห็น เมื่อกี้นี้เห็นแล้วเนอะว่าสั่งอะไรมาบ้างแค่ ถาดเล็กๆเองนะ โปกินแทบไม่หมดเนี่ยต้องให้มิสเตอร์ช่วยกินแล้วก็แลกกันแลกกุ้งกับเกี๊ยวซ่าคนละชิ้นแล้วให้พี่โตช่วยกินปลานะคะแล้วในถ้วยในถาดของเราสองคนน่ะจะมีสลัดด้วยใช่ไหม เป็นสลัดปูอัดนะแต่ว่ามิสเตอร์เขาคิดว่ามันเป็นไอ สลัดผักโคสลอไงก็เลยบอกให้ลองชิมดู มันเป็นปูอัดกับ ไข่ปลาคาเวียร์นะคะ สรุปก็คือ จัดการไม่เหลือเลยนะคะตอนนี้ก็กลับบ้าน ใช้เวลากันเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เรียบร้อยอิ่มหนำบ๊ายบาย